แต่พอเป็นแบบนี้มันลึกๆมันพาร์นึงมันก็โกรธแหละแต่พอเวลาหายโกรธแล้วว่าเราก็รู้สึกว่าแบบยังคิดถึงและรักเขาเสมออ่ะแ,แต่ว่ามันก็เป็นพาร์ทที่บางทีเราพูดไม่ได้เพราะว่าด้วยความที่เราก็มันมีหลายด้านที่เราพูดไปแล้วมันมันมัน,มนไม่ดีวเวลาที่เพื่อนเรามีปัญหาอะไรเงี้ยเราก็จะรู้สึกโกรธเพื่อนแหละว่าแบบทำไมทำอย่างงี้อะไรเงี้ย คอนเสิร์ตที่ผ่านมาก็สนุกสนานค่ะและเหนื่อยมากๆนะคะเพราะว่าก็นอกจากเล่นคอนเสิร์ตเราก็ต้องเหนื่อยแล้วเราก็จะต้องมาเจอกับวัฒนธรรมของแกรมมี่ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยความเป็นไอเอสกับแกรมมี่เนี่ยจริงๆอ่ะเราเป็นเพื่อนศิลปินเดียวกันก็จริงแต่ว่าวัฒนวัฒนธรรมทางบริษัทเราบางอย่างเนี่ยมันก็ไม่ได้เหมือนกันเลยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น การที่เราจะต้องมาเบรนตัตวเองให้เข้ากันอะไรเงี้ยมันอาจจะต้องใช้การปรับตัวด้วยไหนจะคอนเสิร์ตไหนจะต้องปรับตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ค่อนข้างเหนื่อยค่ะโอ้โหอ,อย่าว่าแต่ร้องเพลงค่ะประวัติศาสตร์ของเราเนี่ยนะคะจะไม่ซ้ำค่ะโดนไหมคะ่ะกระศาศาสิบไหมคะ อ๋อยังได้อยู่นะคะคือเมื่อก่อนเนี่ยอย่าว่าแต่แบบร้องเพลงร่วมกันเลยแค่ถ่ายรูปร่วมกันแล้วยืนติดกันก็ไม่ได้นะข่าวเนี่ก็จะทราบดีว่าจะต้องมีใครสักคนมาข<ช>ั้นเป็นคนกลางอไรเงี้เราไม่สามารถจะยืนติดกันได้ลักข้ามค่ายที่เป็นเลยที่แบบว่าอ เรต้องโดนผู้ใหญ่เรียกไปว่าแล้วว่าอีกว่าแลว้วลว่าอีกจนเลิกกันให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันก็เป็นเรื่องใหญ่จริงๆแต่ว่าวันนี้ได้มาลองเพลงแล้วก็ลองเพลงกับพี่มอสซึ่งมันสลับคู่กันเลยอะไรเงี้ยปกติเราก็จะได้อยู่แต่กับสมชายเนาะคะ่ะอันนี้เราก็จะมาอยู่กับสายสายแบบหวานๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ก็รู้สึกระมลดีาามะีเรส <laughs> ากอยากเหมือนกันแต่ไม่มีโอกาสคุณบอกว่ามีเขียนจดหมายนี่ครับเขียนไปแล้เขาไม่รับรักอะค่ะก็เคยเขียนจดหมายพี่เจเหมือนกันค่ะตอนเด็กๆเลยอย่างเงี้ยค่ะตอนนั้นนี่ยังเป็นเด็กน้อยอยู่เลยยังไม่ได้เข้าวงการค่ะก็ได้มีโอกาสไปดูคอนเสิร์ตพี่เจเพราะว่า จัดที่กองบิน41ที่เชียงใหม่คัวจริงด้ยตอนนั้นเนี่ยคุณพ่อคุณพ่อเป็นผู้การกองบินอยู่ค่ะก็เลยได้มีโอกาสได้เข้าไปดูแถวหน้าพอดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็รู้สึกแบบว่าโดนตกด้วยพี่จเจอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเขียนจดหมายไปหาในตอนนั้นน่นะคะแต่จริงๆแล้วอะค่ะอ<า><า>พอเป็นนักร้องได้บอกพี่เจไหมว่าเราเคยแบบเป็นยังงี้ มันเป็นเรื่องที่คาใจมากกดล็อกทันทีเจมี่เจมีเข้าเลยคือบอกว่าเคยเขียนจดหมายไปแล้วพี่เจไม่ตอบพี่เจบอกว่าเราไม่ได้ให้สองเป่าติดสแตป์มาใช่ไหมต้องการเนื้อหาในจดหมายประมาว่าอะไรครับพี่นอกจากเนื้อหาแล้วเนี่ยสมัยก่อนเราจะต้องมีระบายสีในในตัวเขียนใส่แป้งเอวยองไงเลย ตอบบ้ากไหมเออมีแบบพ่นพ่นแบบน้ําหอมนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยมีแบบขีดค่าตรงด้วยสีในคําถามอะไรเงี้ยแต่คําถามไม่มีอะไรก็พี่เจชอบสีอะไรคะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมส่งไปกี่ฉบับคะคะส่งไปฉบับเดียวเขาไม่ตอบม่นไม่กล้าส่งไปอีกแล้วได้จริงเขาได้มาเป็นเราเราได้เจอพี่เจได้คุยได้ตอบแล้ค่ะ จริงๆพี่เจเนอาจจะไม่ตื่นเต้นนะคะเพราะว่าพี่เจก็คือแค่เป็นช่วงสั้นๆแต่จริงที่ชอบมากๆเลยน่าจะเป็นพี่ใหม่พิตินาอ,อันนี้คือชอบแบบชอบเข้าเส้นโดยเฉพาะพี่ใหม่เนี่ยคือเพลงนุ๊กอาจจะร้องถูกๆผิดๆเข้าอาจจะผิดแต่ถ้าเป็นเพลงพี่ใหม่ขึ้นได้ทุกเพลงเพลงของเองก็ไม่เป็นไรก็จะไปก่อนก็ได้จะข้อมีแด้แต่ว่าถ้าเพลงพี่ใหม่ก็คือไปไปไม่ผิดไม่ผิดไม่เพียนแน่นอน ก็ค like ือเป็นการล้มไปชนกันระหว่างพี่ใหม่กับพี่โดมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพี่โดมตัวใหญ่มากนะคะสูงมากคือในใจยังคิดเลยว่าถ้าลมมาโดนเราคือภาวะกระดูกหุ่นต้องถามหาหักแน่นอนเลยค่ะพอดีล้มไปโดนพี่ใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วล้มแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ใหม่ก็ตอนนั้นไม่ได้รันถูกเพราะว่าเหมือนเจ็บไปเลยก็เล่นจริงเลยอันนี้คือรอบ รอบลันทูชนกันลันทูพี่ใหม่ก็เลยไม่ได้ลันทูก็ไปเล่นวันเสาร์เลยซึ่งก็แบบทุกคนลุ้นมากว่าแบบพี่ใหมจ่จะจะจะขึ้นได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่คนที่น่าสงสารที่สุดนอกจากพี่ใหม่เราก็คือพี่โดมคือหน้าเนี่ยถอดสีแบบยิ่งกว่าถอดหน้ากากอีกถอดสีเ okay. ขาเพลงเก่งจัะเขาเป็นเก่งไนะ <laughs> ลยค่ะคือแบบหน้าจ่อยมากเออเป,เป็นแฟนคลับ เราก็เลือกอะค่ะเลือกแต่คนหล่อๆแต่สิ่งที่พี่นุ๊กก็คือทุกอย่างพูดถึงก็คือหน้าเราค่ะหน้าเราดูยี่กล้องซูมไปต่อใส่บัวจนึงสบัวเวอร์ชั้นล่าสุดเราพึ่จริงคือหน้าเรามีติงกามไหมครับตอบค่ะตัวเรามีไหมเราคือว่าติงติงการมีสิคะไม่กล้ายิ้มอยู่เนี่ยค่ะจะต้องแบบอะไรนุ๊กสุจิตาได้บนเวทีเลยนะโอย ไฟดีค่ะแต่หน้าดีช่างดีเ <c oughs> อคนชมว่าหน้าเราเด็กลูเหมือนกลับย้อนกลับไปตอนเสยบัวอาจจะไม่ใช่เรื่องของหน้าอย่างเดียวมันเป็นเรื่องของทัศนคติมากกว่านึกออกไหมคะคือคืออย่างด้วยสภาพหน้าตอนนั้นวันนั้นและคอนติเนียวาที่วันนี้ก็ยังแย่อยู่เพราะว่าไม่ได้นอนเลยมันเป็นสัปดาห์ที่โหดมากๆไม่ว่าจะในส่วนของคอนเสิร์ตหรือว่าพาร์ทเรื่องของส่วนตัวเอง คือทำให้กลับไปป่วยเลยด้วยซ้ำอะค่ะแต่ว่าด้วยความที่เราพยายามรักษาในเรื่องของความความคิดอัศิจูดอะไรเงี้ยค่ะการทํางานร่วมกันอะไรเงี้ยมันเลยทําให้เรายังเบิกบานรวมถึงมันไม่กี่ครั้งเลยที่ในชีวิตจะได้เจอกับกับคนดูอะคะ่ะเพราะว่าเราก็ไม่ได้รับคอนเสิร์ตกลางคืนด้วยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องแบบอัพพลังนิดหนึ่ง ตอนแรกก็มีไปเลเซอร์มากะว่าสวยเต็มที่ปรากฏว่าหลังจากนั้นพี่นาดหมดเลยค่ะ oh <my> ก็คิวงานตีชนกันวุ่นวายแต่ที่โหดที่สุดในชีวิตเลยก็คือตอนที่รันทรูก,กลับไปเนี่ยคือเหมือนเราเดินเข้าไปเนี่ยลมหายใจเฮือกสุดท้ายจะถึงบ้านแล้วว่าจะถึงบ้านแล้วฉันจะนอนแล้วฉันจะพักผ่อนอะไรเงี้ยเท้าหงิกคือเป็นตะคิวเข oh. <Yeah. S 2> าเรียกว่า <c oughs> คือเรากินยา มะเร็งไทรอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะไปกันพวกแคลเซียมไม่ให้เข้าล่างทีเนี้ยมันจะนอกจากภาวะกระดูกคุณแล้วแคลเซียมมันจะเป็นเรื่องของภาวะตะขิวด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็เดินเท้าหยิกเข้าบ้านไปกลับว่าฉันจะหลับละกลับไปบ้านงูที่เลี้ยงไว้มันไข่ค่ะมันไข่ค่ะเราก็ต้องนั่งคิดว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยห้าฟองเนี่ยเหยียบแสนถ้าเราปล่อยไว้คือมันตาย ระหว่างเงินกับความเหนื่อยเราจะเลือกอะไรเราก็เลยรู้สึกว่าอีกเครือกหนึ่งเรื่องเงินใช่ถูกต้องค่ะเราก็เลยต้องทําความสะอาดงูและนึกถึงสภาพเท้าหงิกอยู่เท้ากําลังหงิกเป็นตะคิวมือก็ต้องเต็งเพราะว่างูเนี่ยมันไม่ดุหรอกคะ่ะถ้ามันไม่ไข่แต่พอมันไข่แล้วมันดุมากเพราะมันหวงไข่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องไปจกไข่มันออกมา เพื่อทําความสะอาดลังงูทําทุกอย่างคือกลายเป็นว่าวันนั้นไม่ได้นอนค่ะวันจริงก็คือป่วยไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะสําเร็จหมดนะครับผู้ทั้งเราคอนเสิร์ตของเราก็มันก็ค่อยๆทีละปอดคอนเสิร์ตพอซ้อมเสร็จปุ๊บเหมือนจะดีขึ้นมาเจองูอ่ะแย่ลงพอทํางูเสร็จปุ๊บก็ป่วยพอป่วยเสร็จก็โทรหาเพื่อนพอดีเพื่อน จา่ายยาเพื่อนบอกกินอย่างนี้นะสูตรนี้สูตรนี้หายพอดีคอนเสิร์ตพอดีรับตังเสร็จกลับบ้าน <c oughs> มันสำคัญตรงนี้แหะค่ะหายเลย,ยที่พี่ลูกโพที่บอกว่าเขาถ้าเธอร้นนองเพลงนี้อยากฟังเธอร้องเพลงนี้แต่ค,นน,น,น,ค,คน,นนั้นอาจจะอิดแล้วกีอ๋อคือจริงจริงมันก็เป็นปมในใจอย่างหนึ่งเนาะในในสมัยที่ ตอนที่เขามีปัญหาเนอะมันก็มีส่วนหนึ่งแหละที่เราอ่ะก็คือยังไงอ่ะเราก็โกรธเพื่อเรานะเอาลึกๆอ่ะลึกๆเราก็โกรธนะเ,นะเพราะว่าเราก็อยากจะให้เพื่อเราอ่ะได้ในสิ่งที่ดีมีชีวิตที่ดีอนะไรเงี้ยแต่พอเป็นแบบนี้มันลึกๆมันพาร์ทหนึ่งมันก็โกรธแหละแต่พอเวลาหายโกรธแล้วว่าเราก็รู้สึกว่าแบบเราก็ยังคิดถึงและรักเขาเสมออ่ะแต่ว่ามันก็เป็นพาร์ทที่บางทีเราพูดไม่ได้เพราะว่า ด้วยความที่เราก็มันมีหลายด้านที่เราพูดไปแล้วมันมันมันไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยกับสังคม่ค่แต่ลึกๆเราก็รักเขาแต่เมื่อวันเวลามันผ่านไปเรื่องราวทุกอย่างอ่ะบางทีมันมันเบาลงแล้วอะมันก็ทําให้ยิ่งคิดถึงเขาว่าเวลาเนี้ยจริงๆแล้วคนที่แบบหายไปจริงๆแล้วมันควรที่จะอยู่บนเวทีนี้คือก็คือเขา่าเงยมีาไหคะว่า แน,นแ,แน่นอน<ไ>ป,ปุกกี้ต้องเป็นหนึ่งในนะั้นแน่นอนเพราะว่าไม่มีเขาไม่ได้เขาก็เป็นหนึ่งในตองอูเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่สามารถทราบได้ก็ตอนนี้พยายามจะถามก็เขาเขาบอกได้แต่คนที่เป็นาตนะาอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าอยู่ไหนอะไรอยนะ่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราไม่ได้เป็นเป็นาติกับเขาอาจจะลำบากนิดนึง จริงนานมากนะคะใช่ค่พี่นุ๊บอกว่าคือโมรธใจอันนี้เราได้เคยบอกขอเขาโดยตรงนะครับว่าเรารู้สึกยังไงในสิ่งที่เขาเลือกของเรามันคือคือ,ค,อคือนุกว่าอาจจะแบบเป็นนิสัยขี้ขี้โกรธเพื่อนไว้ก่อนอย่างสมมติว่าตัวอย่างเช่นเพื่อนที่แบบฆ่าตัวตา,อายอะไรอย่างเงี้ยนะคะสามวันแรกที่เพื่อนเสียเนี่ยคือโกรธเพื่อนนะด่าผีอะ่ะนั่งด่าผีนึอกออกมาเราเพิ่งจะมาร้องไห้หลังวันที่สามวันที่สี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพิ่งจะมาร้องไห้ว่าเพื่อนเสียอะไรเงี้ยแต่ว่าสามวันแรกเราจะรู้สึกว่ายูมีปัญหาอะไรทาไมไม่มาบอกเราทําไมอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมันเป็นนิเจอร์ของเราเหมือนกันแหละแบบเวลาที่เพื่อนเรามีปัญหาอะไรเงี้ยเราก็จะรู้สึกโกรธเพื่อนแหละว่าแบบทาไมทําอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วอ่ะมันเพื่อนอนะ่ะคนเรามันก็ต้องรักกันแล้วเขาลุงบอกเลยว่าบุ๊กกี้เป็นเพื่อนที่ดีมากนะคะในไอซ์คือแบบเป็นหนึ่งในไม่กี่คนนะที่แบบ เรื่องน้อยไม่มีปัญหาจุกจิกปวดหัวแบบที่ผู้หญิงเขาเขาเป็นการขี้ฉาใส่ชุดอะไรแต่งหน้ายังไงเงี้ยกุ๊กกี้คือไม่มี่เงี้ยคือไม่มีเลยกุ๊กกี้กับเดบบี้นี่คือโอ้ยสูตนะถ้าเป็นติดลบอะ่ะไม่มีอยู่ด้วยแล้วแบบคือสุดๆของความสบายใจคือไม่ได้หมายความว่าคนอื่นไม่เป็นนะแต่ว่าเราทํางานกับ2คนนี้เยอะเราจะรู้สึกว่าสบายใจมากๆที่ได้อยู่กับ2คนนี้อนะ่งเงี้ยที่ดีที่สุด และไม่ใช่กับเรานะคะคือเขาดีกับทุกคนเขาเขาเป็นอาจจะมีโลกส่วนตัวที่สูงมากๆแต่นอกเหนือจากนั้นเนี่ยคือเขาเขาไม่มีปัญหากับใครในไอซ์คือเขาไม่เคยมีปัญหากับใครเลยหวังว่าวันหนึ่งเขาจะได้กลับมาขึ้นในยุคก้าซูลเหมือนเรานึว่าซูลเร็วๆนี้แหละเขาต้องอย่างน้อยเขาได้รับเมสเสจแล้วก็หวังว่าเขาจะมีกำลังใจ